ห้องนี้โคตรอลังอะ อย่างเท่อะ นี่ห้องมัน
ใช่เหรอ
ใช่ ที่เราถ่าย Star Wars เรากำลังจะเข้าไปพระราชวังแวร์ซายน์แล้วนะครับ ก็เป็นพระราชวังที่สวยงามมากๆ สมชื่อนะครับ สมราคา
นั่นแหละนั่นแหละนะ
ตีไปทั่ว
เป็นต้องบอกว่าเป็นคนเดียวที่ครองราชย์แค่10 ปี แต่ว่า
มีความยิ่งใหญ่มาก
เขาพูดกันทั่วทั้งยุโรปเลยนะเคย
เรียนรู้ไหมอ่ะ
นโปเลียนอยากมีลูกมากนะครับ คือมาแบบทุกอาทิตย์อะยอมแบบขี่ม้าอะไรก็มา <laughs> ลำบากแค่ไหนก็มา แต่ว่าสุดท้ายโจเซฟิน
ตอนนี้เราอยู่ที่มาเมซงนะครับ
อันนี้เขาซื้อบ้านให้ฮะ
อ๋อ ซื้อบ้านให้โจเซฟิน
บ้านหลังแรกบ้านหลังแรก
บ้านหลังแรกของภรรยาเขานะครับ
เนี่ย นี่เรามาสนับสนุนโครงการบ้านหลังแรกของนโปเลียนนะฮะ
เฮ้ยมี อะไรนะใครยิงจรวดอะไรเนี่ย
แล้วก็อีกหนึ่งคอลเลกชันที่สำคัญมาก ๆ ที่พูดถึงนะครับชีวิตของโชเซฟินที่นี่ครับ ตอนนั้นโชเซฟินมีลูกติดนะครับ แล้วก็ชาอเล็กซานเดอร์ของรัสเซียเนี่ยมานะครับนี่ ท่านก็ present โชเซฟินให้ดูครับ โชเซฟินจะชอบรูปเอาบุคคลตัวอย่างมาไว้ในห้องนี้นะครับเพื่อมันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทั้ง สามีแล้วก็ตัวเอง คนที่นอนอยู่ทั้งหมดนี้เป็นอดีต painter จิตรกรที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ฟลอเรนซ์ใช้ชีวิตร่วมกับดาวินชี แล้วก็ไมเคิลแองเจโล ราฟาเอล
ราฟาเอล
นะครับ
ที่เราไปเจอรูปเมื่อวานไง
ที่ใต้
คนนั้นวาด
ใช่
มันมีการ์ตูนเรื่องนินจาเต่าที่เขาสร้าง
มาจากดาวินชีถูกต้องเลย ชื่อ
มันมีสี่
สี่คน
สี่ตัว
สี่คนใช่ครับ เราก็จะมี เอาไมเคิลแองเจโลแล้วก็จะมีลีโอนาร์โด ดาวินชีเราจะมีโดนาเตลโล แล้วก็มีราฟาเอลนะครับ นี่นินจาเต่า หลังนะครับ นั่นคือมงบลัง
อ๋อมงบลังที่เราไปเมื่อวาน
ทีนี้เนี่ยก่อนที่นโปเลียนจะไปรบกับออสเตรียเนี่ยมันจำเป็นต้องเดินเดินเอากองทัพข้ามเขา ทีนี้ โจเซฟินเพื่อแบบว่า พิชิตใจทหารหนุ่มคนนี้ครับ ท่านจอมพลนโปเลียนโบนาปาร์ตโจเซฟินขี่ม้าจากปารีสไปหาสามีที่กองทัพก่อนที่ จะ say goodbye แล้วก็ขอให้สามีโชคดีคำว่า this is love นี่กลายมาเป็นคำว่า that's amore นะ
That's amore จริงเหรอ
แปลว่านี่คือความรักไงคือแบบความรักทำให้คนตาบอด ความรักทำให้คนทำอะไรก็ได้ That's amore
โรแมนติก
นี่นะดัตสมอเร่ นี่รูปนี้ คิวปิดคิวปิดภาษาละตินเราจะเรียกเขาว่าอมอเร่หรือว่าอีโรสก็ได้ อันนี้นี่คือความรักเนี่ย ตรงนี้จะเป็นนะครับตกแต่งไปด้วยรูปของนางมิวส์หรือว่าเทพธิดาบันดาลใจ นะครับมิวส์ที่เป็นลูกสาว9คนที่เกิดมาจากความรักของซุสซุสนี่จริงๆแล้วเป็นหลานนะแต่ว่าไปหลงรัก เพราะฉะนั้นคำว่า museum เลยสร้างมาจากชื่อของเทพธิดาบันดาลใจนี่แหละครับ
โอ้ห้องนี้อะไร นี่คือโจเซฟินเหรอครับคนนี้ใช่
ใช่ครับนี่ขวามือ ไฮไลท์ของห้องนี้จะเป็นเก้าอี้ตัวสีเขียวข้างหน้านะครับทำมาจากสองพี่น้องชาคอบนะครับออกแบบมาให้นโปเลียนโบนาปาร์ตโดยเฉพาะเลยนะครับช่างฝีมือที่ทำเฟอร์นิเจอร์ที่ดังที่สุดในกรุงปารีสยุคที่นโปเลียนเป็นกงสุลแล้วก็ยุคที่นโปเลียนเป็นจักรพรรดิ
เรากำลังจะขึ้นไปชั้น2นะครับ
รูปคู่ของเจ้าของชาโต้นะครับ มันแต่งงาน โพสต์รูปนี้ 1805 เป็นจักรพรรดิได้1 ปีแล้วก็เพิ่งยึดกรุงโรมได้สำเร็จด้วยท่านเป็น ประมุข2ตำแหน่งครับเป็น French Emperor แล้วก็เป็น King of Rome ด้วยครับ
อันนี้ปีไหนนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดจะให้เลือกเองอันนี้ตั้งแต่1800ครับ ชุดจริงใช่ครับ
แล้วภรรยาเลือกให้เพราะว่าอะไรครับ
จริง นะครับมีเสือ อะไรนะฮะ
ทำไมต้องให้ภรรยา
เลือกสีเหลืองให้เพราะว่าจะอยากจะให้แบบบรรยากาศมันไม่เหมือนกับทหารเท่าไหร่เพราะถ้าให้นักเรียนแต่งห้องเองนี่มันจะกลายมาเป็นเต็นท์ทหารเพราะว่าท่านชินที่จะนอนอย่างนั้น
เป็นทหาร
เหมือนกับในห้องที่ก่อนถึงห้องสมุดเมื่อสักครู่ครับ
อ๋อนั่นคือชุดโต๊ะเครื่องแป้งเอ้ยไม่ใช่หรือใช่ปะ
ใช่ครับ
โต๊ะเครื่องแป้งหรือเปล่า ไม่ใช่จานชามนี่ไงที่โกนหนวดที่โกนเครา เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนี่กรรไกรตัดเล็บนี่อยู่นี่
เพราะเทรดของนโปเลียนสมัยเป็นผู้พันนะครับทำงานที่โปรวองซ์
อ๋อตอนนี้ผมยาวเมื่อกี้ผมสั้นเนาะ
ครับ
จักรพรรดิเป็นแนวแสง
นะครับสมรภูมิรบนะครับนี่เป็นภาพตัวอย่างว่ามันรบกันยังไงครับเมื่อก่อน นะครับ ส่วนตอนที่ท่านยึดไคโรได้เนี่ยท่านพยายาม ยกตัวท่านเองเป็นผู้พิชิตพีระมิด
อื
เนี่ยผมว่าเลยเอาพีระมิดไว้เป็นฉากหลังด้วย
ม อืม
นี่เป็นสงครามที่อียิปต์นะครับ
อะไรยังไงครับ
รูปนี้ประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนที่ จะรบชนะเหนือจักรวรรดิออสเตรียที่ เมืองออสเตรเลียเนี่ยนโปเลียนขอผ่านทางนะครับอันนี้จะนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับ
ผ่านทางจากที่ไหนนะครับ
จากตูรินครับ
อ๋อตูริน
ตูรินนะโตริโนที่มีเฟอร์รารี่กับเฟียส
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะเป็นต้องไปตรงนั้นนะครับแล้วก็นี่เป็นคุยกันที่เต็นท์ทหารนะครับ
ขอใครผ่านทางครับ
แล้วก็ ขอเจ้าเมืองตูรินนะครับราชวงศ์ซาวอยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาจะเดินผ่านเทือกเขาเอลแล้วก็ไปพิชิตออสเตรียที่นั่น
อ๋อ อืม อืม
โดยไม่ต้องเสียกำลังทหารเลยไงใช้การทูต อันนี้คือแก๊งของท่านเลยฮะนี่จอมพล
แก๊ง แก๊งสเตอร์
เนี่ยตอนแล้วก็ชื่อถนนต่างๆก็จะเป็นชื่อของคนพวกนี้แหละที่ประตูชัยไง
อ๋อ ชองเชลิเซ่อะไรอย่างนี้
นะครับเนี่ยแก๊งผู้พิชิตครับเนี่ย
แก๊งสเตอร์
ก็จะมีชื่อนะแต่ละคนนะครับ
นโปเลียน
จอมพล แล้วก็การ
นโปเลียนแฟมิลี่
หน้าทำไมดูคล้ายๆกันหมด
เห็นไหม
หน้าดูคล้ายๆกัน
ตั้ง
อ่า
แต่ขึ้นมาเมื่อกี้พี่โบได้ยินไปแล้วนะครับคือนโปเลียนเขาจะใช้โต๊ะกลมเสมอเพื่อไม่ให้รู้ว่าใครเป็นผู้นำ เวลาประชุมกันอย่างเงี้ย
แต่อ้าวแล้ว
ยังไงนะครับหมายถึงว่า
โต๊ะต้อง
นโปเลียนเป็นผู้นำ
ตัวเองอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยฮะมันเพราะว่าทรงกลมมันไม่มีตรงกลางไงครับ หมายถึงว่าเวลายืนอยู่เนี่ยจริง
มันไม่รู้ว่าใคร มันไม่รู้ว่าใครใครเป็นโดดเด่น
มันไม่มีตัวประธาน
ๆเวลาจังหวะประชุมกันอยู่ไม่มีใครเด่นนะ
ใครเป็น
อันนี้แรงบันดาลใจมาจาก King Arthur นะครับตำนานของดาบ Excalibur
โต๊ะกลม อืม
ที่อังกฤษนะ Propaganda ก่อนที่ท่านจะมาเป็นจักรพรรดินี่ในรูปนี้นี่ทำให้คนกลัวทั้งแผ่นดินนะครับไม่ว่าจะเป็น อดีตท่านสสประชาชนชาวปารีส
เพราะว่าอะไรทำไมกลัวครับ
วาดขึ้นมานะครับก่อนที่จะไปรบชนะออสเตรียในคศ 1800 แล้วก็เปรียบเทียบตัวเองกับ นักรบในอดีตนี่เราจะเห็น โขดหินที่เทือกเขาเอลเขียนว่าโบนาปาร์ต แล้วพอด้านล่างก็จะเป็นชื่อของคนที่นะฮะเคยพิชิตแบบสงครามใหญ่ๆมาในประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับ เอาตัวเองมาเปรียบเทียบแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้จะกลายมาเป็น จักรพรรดินีอย่างเป็นทางการในวันที่ 2นี้อันนี้ว่าตอนเช้ารูปนี้โพสต์ตอนเช้าเสร็จแล้วก็ตอน
อ๋อ
สายๆท่านจะกลายมาเป็น จักรพรรดินีของฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการจากสมเด็จพระสันตะปา แล้วเคยไปฟลอเรนซ์ไหมฮะ
ไปแล้วเขาไปแล้ว
คุณไหมฮะ
อ่า
สมัย เสด็จฟลอเรนซ์
Star Wars ไง Star Wars
ฟลอเรนซ์ ผมบัวเขียวใช
ใช่
่
ที่เราถ่าย Star Wars ไง อุ๊ยแต่ห้องนี้ห้องนี้
แล้ว กับอีกที่หนึ่งที่เซบีย่านะครับ Star Wars
โคตรอลังอะ อย่างเท่อะ นี่ห้องบรรทมโจเซฟิตเหรอครับ
ครับ
โอ้โหอย่างเท่
ท่านตอนที่นโปเลียน ติดคุกครั้งแรกเนี่ยท่านจะเขียนจดหมายในห้องนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นงานศิลป์ที่เลียนแบบมาจากโรมันมาก่อนเลย นะครับ
เหมือนถ้วยพรีเมียร์ลีก
เออ จริง
<laughs>
อาร์เซนอลอยากได้นะ
เป็นน้องอยากได้ ฤดูกาลหน้า
เป็นเมืองหลวงที่ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาแบบ artificial เลย คือหลักฐานการอยู่อาศัยเนี่ยแทบไม่มีเลยครับในประวัติศาสตร์ของเมืองนี้นะครับเคยมีวัดอยู่แค่นั้นเองนะครับเป็น abbey ข้างหน้าจะเป็นจัตุรัสที่ชื่อว่า Place de la Loi นะครับจัตุรัสแห่งรัฐธรรมนูญ แล้วก็กฎหมายฉบับแรกในยุคนโปเลียนที่1ครับทำขึ้นมานะครับ เปลี่ยนคำว่ากฎหมายเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับที่กำลังคล้ายๆเผชิญหน้ากับสายลมหน้าตาแบบโปร่งใสเลยนะครับ แล้วก็ยืนหยัดนะครับ ความถูกต้องนะครับที่จะเป็นอนุสาวรีย์ผู้หญิงตรงกลางจัตุรัสเลยนะครับเป็นทางเข้าแวร์ซาย
ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปทานอาหารชื่อโอเร เป็นมิชลิน3ดาวในพระราชวังแวร์ซายน์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่นะครับ พระราชวังแวร์ซายน์เรามาถึงแล้วนะครับ คนต่อคิวนับล้านนะครับ ตอนนี้ คิวยาวมาก แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเข้านะครับ เราไปกินร้านอาหารชื่อโอเรกันก่อน เป็นมิชลิน3ดาวนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านอาหารโอเรกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าพระราชวังแวร์ซายน์ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะครับ ตอนนี้
ที่เรามาดูกันนี่ไม่ใช่เพราะว่าประวัติศาสตร์อย่างเดียว แต่ว่าการประชาสัมพันธ์แล้วก็ราชทูตของฝรั่งเศสในวันที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับทุกประเทศเนี่ย เขาจะใช้แวร์ซายเป็นกระจก ให้กับโลกนี้ได้เดินทางมาเห็น คือทั้งโลกเนี่ยต้องมาดูแวร์ซายแล้วก็หลังจากนั้นแวร์ซายมันจะกลายมาเป็นแบบแผนมารยาทคำราชาศัพท์ ศิลปะบนโลกอาหาร ศิลปะการพูด วาจาเวลาเราจะคุยกับราชวงศ์อะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็หลังจากนั้นโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษหรือที่ไทยที่ปัจจุบันที่ยังใช้อยู่ นั่นก็เพราะว่ามันเคยมีแวร์ซายนี่แหละครับ
นี่แล้วพีแวร์
ก็คือได้ต้นแบบมาจาก
จากที่นี่
แล้วพีแวร์ซายที่เป็นบ้านของ กระทรวงการคลังนั่นอ่ะ พื้นที่เขาใหญ่เท่านี้ไหมครับ
พอๆกันครับ
พอๆกับเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าตัวพระราชวังตัววังเนี่ยไม่ได้ใหญ่เท่านี้ แต่ว่าสวนเนี่ยพอๆกันครับใหญ่เหมือนกัน
นี่นะครับเมนูอาหารที่เราได้มา
คุยพูดคุยด้วยก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเธอต้องพูดคุย
เมนูไก่นะครับ
ชนแก้วชนแก้ว แก้วค่ะ
ชนแก้วครับ ดูคนต่อแถวนะครับอันนี้คือฝั่งที่เป็นกลุ่ม ทางเข้า B จะเป็นทางเข้าที่ต้องมีไกด์หรือไม่ก็เป็นนักศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วมีคุณครู
อ๋อเขาก็อำนวยความสะดวกให้
ให้กายก็มีใช่ก็มีแบบเวลาเข้าอะไรเงี้ย
สำหรับคนที่เป็นไกด์
เราจะเข้ากันตอนบ่าย 3นะครับ
ตอนนี้เรามาก่อนละ4 นาที
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอสักครู่ฮะห้องกระจกถูกเปิดให้กับทุกคนสามารถนะฮะเข้ามา เวอร์ซาเช่แล้วทีนี้ดีไซเนอร์คนนี้เนี่ยชื่อเขาพ้องเสียงกับแวร์ซายพอดี นึกว่าคอนเน็ต
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่พระราชวังแวร์ซายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของพระราชวัง
คริสตัลจากออสเตรียแล้วก็เป็นที่มาของพื้นที่นี้ฮะมองขึ้นไปเหนือศีรษะครับเพราะว่าเดิมทีมันเคยมี chandelier ที่ใหญ่ที่สุดของวังอยู่ตรงนี้เดิมทีทางที่เราเข้าตรงนี้เนี่ยเป็นทางเข้าสำหรับราชอาคันตุกะที่มาเยือนแวร์ซายอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นพระยาโกษาปานก็เคยใช้ทางเข้านี้เข้าไปยังห้องโถงรับรองที่จะเป็นห้องสำหรับทานบุฟเฟ่ต์แล้วก็ทานของหวานทานเครื่องดื่มนะครับในลำดับต่อไปเดี๋ยวจะไปชมกัน
Chandelier นี้นะคะ มีมูลค่า 1 ล้านยูโรค่ะ เมื่อ 10 ปีที่แล้ว
อยากให้สังเกตนะครับไม่รู้ว่าบนรถบัสได้ฟังผมหรือเปล่าว่าแวร์ซายมันถูกสร้างมาจากกฎเกณฑ์แบบ classical style symmetry geometry แล้วก็ harmony เห็นไหมฮะเห็นได้จากภายในแบบชัดเจนเลยนะฮะ symmetry เห็นไหมทางซ้ายมีอะไรทางขวาก็มีเหมือนกันนะครับภาษาไทยจะเรียก ว่าสมมาตรนะสมมาตรเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันต่อนะครับตรงนี้จะเป็นห้องโถงรับรองที่ใหญ่ที่สุดก่อนที่จะมีห้องกระจกนะครับเดิมทีอาคันตุกะของพระเจ้าหลุยนะครับเจ้ายายเจ้าหญิงเนี่ยจะมาทานอาหารกันตรงนี้ฮะแล้วก็จะเป็นการเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ฮะบุฟเฟ่เป็นการเสิร์ฟแบบฝรั่งเศสที่ให้แขกบ้านแขกเมืองนี่มาหยิบจานแล้วก็ตักอาหารเองฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปนั่งนะครับ ส่วนไฮไลท์ของเราครับหลังจากเดินเข้ามาในห้องตรงนี้ครับพี่ๆเดินเข้ามานะครับให้หันหน้าไปทางขวาที่ปล่องไฟเดินไปหาปล่องไฟครับแล้วก็เงยหน้าไปด้วยครับเพราะว่าไฮไลท์ของเราจะอยู่บนเพดานเป็นนะครับรูปวาดของผลงาน นะครับของจิตรกรที่มีนามว่าชาลส์เลเบริงรูปนี้ท่านต้องการจะให้มันออกมาเหมือนกับสวรรค์จริงๆครับเพราะว่าในรูปเนี่ยพูดถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดตามความเชื่อของเทพนิยายกรีกสวรรค์ชั้นนี้ชื่อว่าโอลิมปัส ส่วนซุสนะครับ ในชีวประวัติของท่านท่านจะมีลูกที่เกิดจากมารดาที่เป็นมนุษย์2คน คนแรกจะชื่อว่าเพอร์ซิอุสหลังจากนั้นก็จะมีลูกอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเฮอร์คิวลิสตรงนี้หลุยส์14กับจิตรกรครับจะมาวาดตัวละครนี้ให้เด่นที่สุดบนรูปนะเราจะเห็นเฮอร์คิวลิสครับ ตัวละครนี่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะกล้ามโตไม้กระบองที่มือซ้ายยืนอยู่บนรถม้ากำลังลอยขึ้นฟ้าไปเยี่ยมคุณพ่อครับการนำซุสแล้วก็เฮอร์คิวลิสมาวาดในห้องแรกที่ทุกคนต้องมาเยือนเลยเป็นการบอกทุกคนนะครับในที่นี้ว่ามาเยือนแวร์ซายแล้วก็ให้เกรงใจแล้วก็เกรงกลัวแสนยานุภาพของพระเจ้าหลุยหน่อยคอนเซปต์ของแวร์ซายครับหลังจากนั้นก็คือตัวละครที่เด่นที่สุดบนเพดาน นะครับแต่ละห้องจะมีรูปบนเพดานที่วาดขึ้นมานะครับเป็นชื่อของดาวเคราะห์เป็นชื่อของเทพแล้วก็เทพีเนี่ยตัวละครไหนเด่นสุดบนเพดานตัวละครนั้นจะกลายมาเป็นชื่อของห้องนั้นๆครับ
อ๋อ
ห้องนี้ก็เลยชื่อว่า
Hercules Room
Hercules Room หรือว่า Salon d'Hercule จะเป็นบุคคลแรกที่สามารถเดินเข้าไปในป่าหิมพานต์ครับเนเม่คือมีทหารหลายคนนะครับนัก ดาบหลายคนเข้าไปแล้วนายพรานหลายคนเข้าไปเนี่ยไม่มีชีวิตรอดออกมาเพราะว่ามีสิงโตเป็นเจ้าป่าอยู่สิงโตตัวนั้นเนี่ยไม่มีศัสตราวุธใดฆ่ามันได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเฮอร์คิวลิสของเราครับหักคอมันด้วยมือเปล่าแล้วก็เอาศีรษะของสิงโตหนังของสิงโตมาเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกับตัวเองเป็นที่มาของรูปนี้เนี่ยเฮอร์คิวลิสแล้วก็หมวกของสิงโตนะฮะ ทาง จิตรกรและก็สถาปนิกครับจำเป็นต้องสร้างห้องนี้มาให้กำลังใจพระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์คือหลุยส์14ได้ใช้ห้องนี้แค่3ปีสุดท้ายในชีวิตเท่านั้นเองแต่เป็น3ปีที่ท่านจะนำมานะครับเนี่ยนำคนในแวร์ซายมาสวดมนต์พิธีมิสซาทุก 10 โมงเช้าครับคุณแม่ตรงนี้ปัจจุบันก็นะครับเหตุการณ์นี้ปาฏิหาริย์นี้กลายมาเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ประเทศที่เคยมีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับคริสตศาสนานะครับเขาจะเรียกวันนี้ว่าวันอีสเตอร์นั่นเองครับ ความเจริญรุ่งเรืองของเวนิสในรูปนี่เราจะเห็นเครื่องแต่งกาย จากทั่วโลกนี่อยู่ครบเลยนะครับแม้แต่ชุดโจงกระเบนแบบเอเชียคเนนะครับ
เออเออจริงด้วย เนี่ยชุดโจงกระเบนเนี่ยคนเสิร์ฟเนี่ยคนเสิร์ฟอะเด็กเสิร์ฟเห็นป่ะ
ห้องนี้นะคะเขาเรียกห้อง Venus Room นะคะ ห้องแห่งความสุขนะคะ เป็นอีกห้องหนึ่งของพระราชวังแวร์ซายน์นะคะ ค่อยๆ
ส่วนไฮไลท์ของเรานะครับในห้องนี้ก็จะเป็นรูปวาดนะครับของคุณชาลส์เลอเบรงที่พูดถึงวันที่อเล็กซานเดอร์มหาราชรบชนะศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่ชื่อว่าดาริอุสครับท่านไปแค่มีรถม้านำแค่3ตัว ในขณะที่นางสนมบางคนที่ท่านชอบมากๆอย่างมาดามเดอปงปาดูท่านให้เธอมีม้านำถึง8ตัวอย่างเงี้ย
โอ้โห
อันนี้เป็นห้องทรงงานครับของพระมหากษัตริย์ใช้ตัดสินพระทัยเรื่องสำคัญของราชอาณาจักรเลยสมัยก่อนเนี่ยคนอยู่ในแวร์ซาย 7,000 คนเนี่ย10 คนไม่ถึง10 คนเข้ามาในห้องนี้ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปนี้นะครับเอามาวาดใหม่เพื่อเฉลิมฉลองในวันที่นะครับลูกสาว2คนแรกของสองพระองค์เกิดครับ เป็นการประสูติของ2เจ้าหญิงของฝรั่งเศสนะครับที่พระนางมาเรียชินสกาเพิ่งคลอดออกมาเลยทางขวามือก็จะเป็นรูปของแฝด2คนนะครับนี่ที่เกิดมาเป็นลูกสาว2คนแรกให้กับลุยส์15แล้วก็พระนางมาเรียชินสกานะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับตรงนี้ตามสัญญานะครับจะให้พี่ๆได้เห็นกับ เตียงขนาด queen size
อันนี้เสาอะไรอะครับ
นะอันนี้เป็นเสาแห่งชัยชนะนะครับในวันที่นโปเลียนยึดมณฑลเวสต์ฟาลีหรือว่าเยอรมันตะวันตกได้นะครับ ทำขึ้นมาจากกระเบื้องฮะ นะแล้วก็รูปที่เป็นไฮไลท์คืออยู่ตรงนี้ครับให้มองไปด้านหลังนะครับเป็นรูปที่ใหญ่ที่สุดของแวร์ซายด้วยครับนั่นคือเหตุการณ์ในวันที่2ธันวาคมคริสตศักราช1804ครับณมหาวิหารโนเทอร์ดาม นะนโปเลียนสวมมงกุฎให้กับตัวเองฮะ
แล้วรูปนี้คือรูปอะไรครับ
รูปนี้เป็นวันที่นโปเลียนหลังจากเป็นจักรพรรดิครับไปสั่งให้รื้อถอนรูปดอกลิลลี่นะครับที่เป็นตราประจำมหากษัตริย์ทั้งหมดแล้วก็แทนที่มันด้วยเหยี่ยวครับ แล้วก็รูปนี้คือสงครามนี่ ที่เมืองชานเมืองของไคโรครับอาบูกีร์แล้วก็เป็นสงครามที่สร้างชื่อให้กับพระสหายร่วมรบกับอดีตจักรพรรดิท่านนี้เลยครับโชอาคิมมูราที่ต่อมานะครับทหารม้าท่านนี้จะได้น้องสาวของนโปเลียนเป็นภรรยา
เรามาดูของฝากที่แวร์ซายน์นะครับ
ป๊าป๊า
เนี่ยม้ามุมเนี้ยสวยมาก
แล้วเราจะถ่ายไปด้วยน้อง
มาถ่ายรูปดีกว่า
กดแล้วเหรอนี่อะไรเหรอ
เอาย่างเอาย่าง พร้อมนะ หนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องสามก่อนแล้วโดดหนึ่งสองสาม ได้สิสามคนแล้วโอ้โห
โอ้
ได้
แล้วก็อันนี้คือด้านนอกนะคะสวยงามมากนะคะซึ่งตอนนี้บรรยากาศนะคะเป็นบรรยากาศที่เย็นสบาย
สวยงามมาก ตอนนี้เราได้เวลาที่จะต้องกลับโรงแรมแล้วนะครับ ก็วันนี้พระราชวังแวร์ซายน์ถือว่า อลังการงานสร้างมากครับ เป็นพระราชวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็สมชื่อครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง พระราชวังแวร์ซายน์ปิด 6 โมง เราอยู่ตั้งแต่ 3 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ เดินถ่ายรูปตั้งแต่บ่าย 3 จนถึง 6 โมงเย็นออกมาถ่ายภายนอก ก็เป็นพระราชวังที่สวยงามมากๆ สมชื่อนะครับ สมราคา สร้างสมัยพระเจ้าหลุยที่ 14 ใช้งานประมาณ 107 ปี แล้วก็ สุดท้ายมาปรับเป็นพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันนะครับ คนค่อนข้างเยอะเพราะออกมาพร้อมกันนะครับ เราก็ต้องระวังมิจฉาชีพนะครับ ใคร มาก็อาจจะต้องระวังพวกกระเป๋าสตางค์ของมีค่านะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรากำลังกลับกันแล้วครับ อันนี้บรรยากาศภายนอกนะครับ บรรยากาศภายนอกสวยงามไหมครับ พื้นก็ค่อนข้างขรุขระ แนะนำว่าใครมาให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นรองเท้าผ้าใบนะครับ ผู้หญิงแนะนำว่าอย่าใส่รองเท้าหัวเข็มหรือรองเท้าส้นสูงมานะครับ เพราะว่าหินที่นี่เดินค่อนข้างยากนะครับ เห็นไหมครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วก็ค่อนข้างมีทางลาดชันนะครับ จะต้องระวัง อ๋อพูดไทยชัดเลย
มี2 ยูโร
มี เสาฟองโดมนะครับ เป็นเสา ที่นโปเลียน ชนะ ออสเตรีย แล้วก็นำปืนใหญ่ของออสเตรีย 120 กระบอกมาหลอมเป็นเสาต้นนี้ แล้วก็ทำรูปปั้นของตัวเองขึ้นไปยืนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของออสเตรีย เป็นการข่มออสเตรียด้วยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านอะไรนะครับคุณไซ
ลาฟาเยตกูเม่
ลาฟาเยตโกเม่เพื่อไปกิน
รวบรวม ขนมอร่อยอร่อยจากปารีส
เอแคร์แบบ
เอามาไว้ที่จุดเดียว
ขนมอร่อยอร่อย โอเค
คือแบบขนมหวานแบบ
นะครับ
ร้านเด็ด
เลิศมาก
นะครับถ้ากินทุกร้านก็
เป็นตัดขาเลย
ใช่ครับไปให้สุดแล้วหยุดที่
ตัดขา
ตัดขาครับ
พี่เป็นเคยมายัง
ไม่เคย
ห้างดัง
ไม่เคย
คุณหมอเบนเคยมาปารีสยัง
ไม่เคยครับ
อ๋อโอเคเพราะว่าถ้าเกิดเคยมาปารีสแล้วไม่เคยมาลาฟาเยตก็แปลกมากเลย
The first time
เหมือนมาไม่ถึง รอบนี้อะค่ะรอบนี้ไม่มีใครได้มาเลย
ทั้งที่โรงแรมอยู่ห่างจากลาฟาเยต100 เมตรเนี่ย
เข้าประตูซ้าย เข้าประตูซ้าย
เข้าประตูนี้เหรอ
เข้าเนี่ย
เอาปะ
เอาคาราเมลคาราเมลมันจะหมดแล้วเร็ว
คาราเมลยูสุ
เออ
คาราเมลยูสุพิตาชิโอสตรอเบอรี่พิตาชิโอไป
แล้วก็
อันนี้สรุปเอาอันใหญ่เนาะ
โบเอานี้ด้วย
มันเป็น box set อยู่
เอาอันใหญ่เลยค่ะ
หรือเราจะเอา
เราเอา 8ไหม4 4
โอเค
เดี๋ยวเบนเอามาเพิ่มอีก2 ยูโร
ได้ได้ได้
Hazelnut noisette vanille
เอาวานิลา2ไปเลยไป
วานิลา
et un deuxième vanille s'il vous plaît. เป็นรอบนึงเลยนะ ชื่อเสียงเขาดังที่สุดในฝรั่งเศส
อันไหนคือ signature ของเขาเลยคะ
ก็ถ้าเกิดแบบที่หากินยากก็คงจะเป็นควีนเยอรมัน
อันนี้เหรอคะ
มันเป็นอะไรครับ
อันนี้ทำมาจาก น้ำตาลเคลือบแล้วก็เป็นยังไงดีแล้วก็เนยสด กับแป้งสาลีทำมาเป็นแบบชั้นๆชั้นๆชั้นๆแต่ว่า
เป็นเหมือน
ลองไหม
ต้องเป็นคนชอบเนยใช่ต้องคนชอบเนยมันจะ
แป้งครัวซอง
เอ้ยลองวะลองวะ
หวาน
อาจจะบด
อันนี้เป็น hazelnut มันเป็นเอแคลร์แต่ว่าเป็นสูตรเขา
พอแล้วมีเอแคร์ตั้งเยอะ
โอเค 2 อันพอ
ใช่
จ่ายด้วย 8 9 9 9 เหรียญ9
บอลมี 1.8 ที่เบน
เหรียญ
อ่ะ ได้ เราอยู่ห้องสวีทนะครับ เรามาดูโรงแรม Intercontinental ที่เป็นห้องสวีทที่เห็นวิวโอเปร่าเฮาส์นะครับ นี่นะครับโอเปร่าเฮาส์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูโอเปร่าเฮาส์กันนะครับ คนเยอะมากนะครับ ตื่นตาตื่นใจอลังการมากนะครับ
ใกล้มากใหญ่มากค่ะ
Executive Suite Eiffel View ครับ
อ๋อ เราอยู่ห้อง
ใช่เหรอ
เที่ยวกัน น้องบอล
มีพนักงานใส่สูทมาเสิร์ฟน้ำด้วย <laughs>